เริ่มแล้ว งานถนนคนเดินเขตสาทรบริเวณสวนหย่อมใต้ทางด่วนเจริญราษฎร์ซอยอยู่ดี สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน มาเริ่มกันที่ร้านปลาเส้นทอด ร้านนี้เขาการันตีความใหญ่ยาว แล้วราคาดีมาก
Wow.
สองเส้น ห้าสิบ บาทปลาเส้นของเขาอวบใหญ่แน่น สองเส้นที่ได้มาคืออิ่มแบบจุก ต่อมากับร้านพิซซ่าหน้าเต็มชีสเยิ้มพิซซ่าโฮมเมดราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทเขามีให้เลือกกันหลายหน้า แล้วแต่ละหน้าชีสจุกๆแบบนี้ แป้งนุ่มหน้าแน่นรสอร่อย ต่อมากับร้านแมงกะพรุนน้ำจิ้มรสเด็ด นอกจากแมงกะพรุนก็ยังมีเมนูกุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งชุดราคา
Wow.
หกสิบ บาท และน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้ ส่วนเมนูที่ตั้มจัดมาวันนี้คือเมนูแซลมอนย่างเนยหนึ่งไม้เขาขายที่ ยี่สิบห้า บาท เอาย่างมาได้เหลืองกรอบ น้ำจิ้มแซ่บนัว ต่อมากับร้านยำแหนมหมูทอด by เจ๊อ้วน หมูทอดเขาขายเป็นขีดขีดละ ห้าสิบ บาท แต่วันนี้ตั้มจัดมาเป็นเมนูยำแหนมหนึ่งชุดราคา หกสิบ บาท จะใส่ถุงหรือใส่ถ้วยแบบนี้ก็ได้ แหนมหนังหมูแน่นๆรสชาติจัดจ้าน ต่อมากับร้านพี่กบก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมัง ที่นี่เขามีทั้งแบบโครงไก่แล้วก็มีแบบเนื้อต่างๆ เสิร์ฟมาในกะละมังแบบนี้ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทหมูตั้มวันนี้สั่งเป็นน่องกับไข่ราคา หกสิบ ไก่ของเขานุ่มอร่อยเนื้อยุ่ยเลย ปิดท้ายมาเติมความหวานกับร้านนมเหนียว ร้านนมเหนียวที่มีให้เลือกหลายรสชาติ แม่ค้าใจดีให้ชิมจนกว่าจะพอใจ หนึ่งแก้วราคา สามสิบเก้า บาท ท็อปปิ้งอย่างละ ห้า บาท นมเหนียวของเขาหวานมันสะใจ สายหวานต้อง love ซึ่งงานนี้จะจัดอยู่ริมถนนนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่มีร้านค้าของกินเยอะอยู่นะ นอกจากของกินก็ยังมีขนมของเล่นของใช้ กิจกรรมต่างๆ ก็มีให้เล่นอยู่บ้าง ใครว่างก็แวะมาเดินงานกันได้ ส่วนงานหน้าหมูตั้มจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ